สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวลำโพง บลูทูธนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราเปิดเครื่องเรากดไปที่ปุ่มด้านบนสุดนะครับ ปุ่มนี้นะครับ กดค้างนะครับ
进入蓝牙模式。
หลังจากกดค้างแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเครื่องขึ้นคำว่า BT อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับบลูทูธเพื่อที่จะเปิดเพลงฟังหรือว่าดูหนังได้เลยนะครับ ชื่ออุปกรณ์จะชื่อว่า G-10 นะครับ พอเรากดเชื่อมต่อแล้วมันก็จะมีเสียงนะครับผมจะลองเปิดเพลงให้ฟังนะครับ
配对成功。
สักครู่ อันนี้คือผมเปิดเพลงแล้วนะครับ เสียงก็จะอยู่ออกจากด้านหลังนะครับ
ใจของฉันมันชาเมื่อเธอยืนยันออกมาว่าต้องไป
เดี๋ยวผมขอปิดเพลงก่อนนะครับ หลังจากที่เราปิดเพลงแล้วเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับ อันนี้คือมันจะขึ้นอุณหภูมิ แล้วก็มีวันที่ให้เรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนโหมดวันที่เป็นหน่วย15 12 นะครับ 12 ชั่วโมง เราก็กดคำว่า M ตัว M นะครับ ที่แปลว่าโหมดนะครับ ค้างไว้ มันจะมี 12 ชั่วโมง แต่ถ้าเรากดค้างอีกทีนึง มันจะขึ้นเป็น 24 ชั่วโมง ก็คือว่าใน 1 วันเราจะตั้งเป็น 12 AM หรือว่า 12 PM หรือว่าจะเป็น 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่เราตั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งเวลาเป็น 12 เราก็กด M ค้างไว้ ปึ๊บ 12 แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็กดเซตทีนึงครับ ปึ๊บ มันก็จะเซตเป็น 12 เป็น 3 โมงเห็นไหมครับ PM ก็คือตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงนะครับ ตอนนี้ แต่ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเป็น 24 ชั่วโมงใช่ไหมครับ เรากด 24 แล้วเราก็กดเซตไป1ทีปึ๊บ มันก็จะเป็น 15 นาฬิกาเห็นไหมครับ 16 หลังจากนั้นถ้าเกิดเราจะตั้งนาฬิกานะครับ เรากดเซตไป1ทีครับ เห็นไหมครับ มันจะมีรูปนาฬิกาขึ้น นาฬิกาแล้วก็มีเลข1อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นาฬิกาแล้วมีรูปเลข1ก็คือว่าเป็นนาฬิกาปลุกครั้งที่1นะครับ ถ้าเกิดเวลาเราตั้งเราก็กดเซตค้างครับ พอกดเซตค้างเสร็จไฟชั่วโมงก็จะกระพริบนะครับ เราก็เปลี่ยนเอาตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตัวเลขได้นะครับ สมมติว่าผมตั้งเป็น 16 นาฬิกา เรากดเซตอีกทีหนึ่ง 13 นาทีแล้วเรากดเซตอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือจะเป็นเสียงดนตรีนะครับ ว่าเราจะเอาเสียงไหนนะครับ มันจะมีให้เลือกนะครับ สมมุติเราตั้งเสร็จแล้ว ผมเอาเป็นเสียงเบอร์1แล้วกันนะครับ เราก็กดเซตอีกทีหนึ่งพอเรากดเซตเสร็จแล้ว มันก็ยังกระพริบอยู่ถูกไหมครับ เรากดเซตค้างไป1ทีครับ เพื่อให้มันเซตเวลานะครับ อันนี้คือการตั้งครั้งที่1นะครับ ถ้าเราจะตั้งครั้งที่2เรากดเซตอีกทีหนึ่งครับปึ๊บ แล้วเราก็กดค้างครับ เลข2จะขึ้นเห็นไหมครับในการปลุกครั้งที่2สมมุติว่าผมตั้งไป 13 นาฬิกาแล้วกันนะครับ ใช้เสียงเพลงเสียงเดิมเลย แล้วผมก็กดเซตค้างครับ มันก็จะเซตค่าให้ผมแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงที่ 1 ผมตั้งไป 16.13 นะครับ พอช่วงที่ 2 ผมตั้งไป 13 นาฬิกา อันเนี้ยครับก็คือจะปลุกเป็นช่วงเวลาที่เรากดนะครับ ถ้าเกิดเรากดเซตอีกทีนึง อันนี้ก็คือจะปลุกช่วงเวลาที่ 1 กับช่วงเวลาที่ 2 นะครับ จะมีรูปนาฬิกาขึ้นเลข 1 กับเลข 2 นะครับ พร้อมกัน แต่ถ้าเกิดเราจะเอาช่วงเดียว เราก็เลือกได้นะครับ ว่าเราจะช่วงเบอร์ 1 หรือว่าเบอร์ 2 นะครับ ที่เราตั้งไว้ อันนี้ก็คือเป็นการตั้งนาฬิกานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มเสียงกับลดเสียงนะครับ เราอาจจะผมบลูทูธเชื่อมต่อผมเปิดเพลงก่อน
แม้ว่าฉันรักเธอมากแค่
ถ้าเราจะเพิ่มเสียงนะครับ เรากดปุ่มนี้นะครับปุ่มที่ 3 มันจะขึ้นเห็นไหมครับ
ไหน ภาพวัน นั้น ที่เราเคยฝันมันคงไม่มีต่อไป
ถ้าเราลดเสียงเราก็กดปุ่มนี้นะครับ เราลดเสียงเราก็ปุ่มนี้ค้างไว้ครับ
วันนี้เธอขอให้ฉันตัดใจ
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โหมดตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้ก็คือจะเป็นการปรับแสงของตัวเลขนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ 3 จังหวะ
ต้องยอม
ประมาณนี้ครับ
กับชีวิต
แล้ว ก็ ในกรณีที่เราจะเปลี่ยนโหมดนะครับ เราก็กดปุ่มนี้นะครับ เปลี่ยนโหมด จะเป็นโหมด
进入收音模式。
วิทยุนะครับ แต่วิทยุเนี่ยเราต้องออกไปข้างนอกหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเสาอากาศนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะหาคลื่นยากนิดนึง พอเรากดเข้าโหมดวิทยุ แล้วนะครับผมเพิ่มเสียงนิดนึง เราก็ทำการกดไปที่ on นะครับ เพื่อให้มันค้นหาคลื่นเอานะครับ โดยอัตโนมัติ มันก็จะรันคลื่นให้เราอัตโนมัตินะครับ
อันนี้คือเป็นจะรันหาคลื่นให้เราอัตโนมัติ แต่ว่าผมอยู่ในตึกนะครับ มันก็เลยยังไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับ
เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็น P1 เราก็กดเปลี่ยนได้นะครับ กดไปทีนึง มันก็จะเปลี่ยนเป็น P2 P3 แต่ว่าเนี่ยครับสัญญาณมันไม่ค่อยดีนะครับ มันก็เลยไม่ฟังไม่ได้นะครับ ผมกดเปลี่ยนโหมดอีกทีนึง
时钟模式。
อันเนี้ยครับจะเป็นโหมดนาฬิกาทั่วๆไป ก็คือว่าจะไม่มีบลูทูธนะครับ เราเชื่อมต่อไม่ได้ มันจะมีทั้งหมด3โหมดนะครับ ถ้าเกิดเรากดทีนึงปุ๊บ
进入蓝牙模式。
มันจะขึ้นเป็นอันนี้เป็นบลูทูธนะครับ มันจะมีขึ้นคำว่า BT
配对成功。
เห็นไหมครับ